เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูลาบกาบปลีกล้วยค่ะกาบปลีกล้วยค่ะ ที่เราแกะออกมาปกติเราจะทิ้งใช่ไหมคะ เราแต่อ่อนๆข้างใน แต่วันนี้ทำอาหารแบบใช้หมดเลยนะคะ คือกาบปลีเนี่ยแหละค่ะ เอามาทำเป็นเมนูอาหารได้นะคะ ก็นำไปต้มก่อนให้สุกค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีหอมแดง ใบมะกรูด ใบชะพู แล้วก็มีดาวดอยค่ะ แล้วก็ทำน้ำซีฟู้ดนะคะ ไว้เวลาจะปรุงค่ะ แล้วค่อยโรยด้วยข้าวคั่วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมีมะนาว เกลือ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย พริกกับกระเทียม แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เราก็จะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็สัก2ช้อนก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมดูว่ามันโอเคไหม ผักเราก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็คลุกให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยนะคะ เราโรยข้าวคั่วลงไปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาบอย่างที่เราเคยทานแล้วค่ะ อาจจะเติมน้ำจิ้มอีกช้อนนึงลองดูนะคะ แล้วเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติได้อย่างที่เราสัญญาเดิมเราไหมว่าลาบมันต้องประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เริ่มเป็นลาบแล้ว เราจะล้างสัญญาเดิมด้วยนะว่าที่ต้องใส่เครื่องผักที่เดิมๆที่เราใส่ไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่ใบเลื่อยอะไรพวกนี้เราก็เปลี่ยนเป็นผักสวนครัวที่ขึ้นเองง่ายๆนะคะ เป็นผักอินทรีย์ที่เราสามารถปลูกเองได้นะคะ ค่ะ จะลองชิมดูนะว่ามันรสชาติมันโอเคยังนะคะ ชิมดูนะคะ ยังไม่ค่อยแซ่บ ยังไม่ค่อยแซ่บนะคะ แล้วก็ปรุงเข้าไปอีกนะคะ มันยังไม่เค็มไม่เปรี้ยวเลยอะ ไปอีก3ช้อนเลยนะคะ เพราะวันนี้หัวปลีเราเยอะค่ะ วันนี้เมื่อวานมีน้อย มันก็เลย เอ๊ะ ปรุงแป๊บเดียวมันก็ได้ แต่วันนี้หัวปลีเยอะค่ะ โอเค ชิมดูอีกหน่อยนะคะ ว่าเป็นไง ชิมดูนะคะ โอเคค่ะ พอได้รสชาติแล้วค่ะ มีเปรี้ยวๆเค็มๆ ใช่ค่ะ ก็เมนูลาบวันนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจริญธรรมค่ะ